เข้ามาอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับกระบะ smart cab เกียร์ออโต้ cab ไว้ใช้งานคันนี้ราคาเบาๆปี สองพันสิบเจ็ด กับ Revo สองจุดสี่ ตัว E Prerunner คันนี้นะคะเกียร์ออโต้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อน หกพันห้าร้อย ต่อเดือนเท่านั้น ไม่แสนห้ามือเดียวประวัติศูนย์กุญแจสำรองมีมาให้ครบใครกำลังมองหากระบะแคปไว้ใช้งานไว้ไปตีตู้ใส่คอกคันนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยราคาดีราคาโดนนะคะจัดได้เต็มฟรีดาวน์ใครสนใจอย่าพลาดชมในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะวันนี้กลับมาพบกับตั๊กเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยวันนี้นะคะตั๊กพาพี่มาอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ของเราตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพมหานครสำหรับตรงนี้นะคะจะเป็นโกดังที่สามนะคะโกดังที่ไว้เก็บสต็อกรถเข้าใหม่นะใครที่กำลังมองหานะคะอยากได้รถมือสองสภาพดีนะคะที่นี่มีรถให้เลือกมากกว่าสามร้อยคันการันตีโครงสร้างตัวถังให้นะคะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้เล่มชำรุดสูญหายนะคะที่สำคัญมีตรวจสอบสภาพโครงสร้างจากบริษัทชิกนะคะที่ได้รองรับมาตรฐานจากเยอรมัน ยี่สิบห้า รายการนะการันตีให้เลยว่าพี่ๆจะได้รถสวยคัดเกรด A นะคะร้านเราเปิดมามากกว่า ยี่สิบห้า ปีนะคะไม่มีเรื่องชื่อเสียงให้กังวลใจอย่างแน่นอนนะสำหรับวันนี้นะคะตาขออนุญาตพามาพบกับกระบะ smart cab เกียร์ออโต้เข้าใหม่ใครกำลังมองหากระบะผ่อนสบายๆราคาเบาๆต้องคันนี้กับ Toyota Revo สองจุดสี่ ตัว E Prerunner เกียร์ออโต้คันนี้นะคะรถปี สองพันสิบเจ็ด ราคาตั้งขายของเราอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะลูกค้าประวัติเครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะคันนี้ผ่อนตกอยู่ที่เดือนละประมาณ หกพันหกร้อย บาทเท่านั้นนะรายได้เป็นสองเท่าของค่างวดซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะไม่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรกุญแจสำรองมีมาให้ครบนะคะคันนี้ออกห้างป้ายแดง เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น นะคะราคาลดลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะใครกำลังมองหากระบะไว้ไปใช้ขนของบรรทุกค้าขายตีตู้ใส่คอกอยากได้ราคาเบาๆถือว่าคันนี้ตอบโจทย์นะคะพี่ๆอยู่จังหวัดไหนก็จัดไฟแนนซ์ได้นะคะมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่บ้านทั่วประเทศนะแถมรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ไปเลยหนึ่งปี สองหมื่น กิโลเมตรซ่อมศูนย์นะคะพ่วงกับบริการรถสไลด์ฉุกเฉินให้เช่นเดียวกันไม่ว่าเป็นรถเสียที่ไหนก็มีรถไปคอย support พี่ๆกันนะ เดี๋ยววันนี้นะคะตั๊กขออนุญาตพาดูโครงสร้าง body ภายนอกภายในคันนี้บอกเลยว่าเพิ่งเข้ามานะคะใหม่กิ๊บๆเลยนะคะยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้สปาเลย ในส่วนของคันนี้นะคะเขาเรียกว่าสีบรอนซ์เงินหรือว่าสีเทานะคะ ในส่วนของด้านหน้าได้ไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนะ กระจังด้านหน้าเป็นสีโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าสีโครเมียมแบบนี้นะคะ ไฟหน้าของเขานะเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนนะคะ เป็นแบบ multi-reflector นะ มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวให้นี่โคมนะคะ ให้สังเกตตัวโคมนะ โคมของเขานะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยเหลืองนะคะ คันนี้ไมล์แสนห้านะคะ ถือว่าใช้ไม่เยอะเลย แล้วก็ได้กุญแจสำรองมาให้ครบนะคะ ใครกำลังมองหากระบะผ่อนสบายๆ คันนี้รายได้ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำนะคะ แค่มีประวัติเครดิตดีนะ หรือว่าใช้บัตรเครดิตมานานเกิน หนึ่ง ปี ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว ยื่นทำเอกสารได้เลยนะ บอดี้ตัวรถนะคะ ฝากระโปรงนะคะ เหลี่ยมสันคมขึ้นชัดเจนนะ กระจกด้านข้างนะ พับปรับเก็บไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวให้แล้วที่ข้างกระจก ที่เปิดประตูเป็นสีโครเมียมคนละสีกับตัวรถ ใครกำลังมองหากระบะใช้งานอยากได้เป็นตัว smart cab เกียร์ออโต้ ตอนนี้มีมาให้เลือกแล้ว ราคาเบาๆ สบายๆ แบบนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ตัวนี้นะคะ ยกสูงมีบันไดข้างมาให้แล้วเรียบร้อย ในส่วนของล้อแม็กของเขาตัวนี้ เป็นแม็กเดิมจากโรงงาน ยาง ในส่วนของช่วงล่างนะคะ ด้านหน้านะเป็นดิสเบรกนะคะ ด้านหลังเป็น drum เนาะแล้วก็โครงสร้างด้านหลังตัวนี้เป็นแหนบนะคะกันโคลงมาให้แล้วเรียบร้อยนะ โครงสร้างหลักด้านในเดี๋ยวพาดูกันเลยนะ ตัวนี้นะคะได้เป็นเบาะผ้าเดี๋ยวทางร้านทำความสปาทำความสะอาดแล้วก็สปาให้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้แบบหก speed นะสำหรับคันนี้รับประกันโครงสร้างให้เลยนะคะ แล้วเราก็มีแถมรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ไปให้กันด้วยนะ ด้านหลังนะคะ แล้วก็ด้านนงด้านหน้าเบาะเนี่ยเดี๋ยวเราฟอกให้เรียบร้อยนะ โครงสร้างของเขาหัวน็อตไม่มีขยับคันไขเลยให้ดูนะคะ โครงสร้างต่างๆเดิม ข้อดีของ Toyota นะคะ ก็คือว่าแบรนด์ของเขาเนี่ยจะไม่มี book service เป็นเล่มนะ จะเป็น book service แบบออนไลน์ ถ้าเข้าสู่ตลอดยังไงก็เช็คประวัติศูนย์ได้แน่นอนให้ดูเลย สปอนเมดอาร์คนะคะ เห็นชัดกันแบบนี้ตัวคลิป robot จากโรงงาน ร่องรอยนะคะ ไม่มีร่องรอยสีที่ไม่เสมอกันนะคะ หรือว่ารอยสนงสนิมเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าสีเดิมจากศูนย์นะคะ คุณพี่มันจะเป็นการชุบสีนะ ชุบสีทั้งคันเลยนะคะ ไม่ใช่การจุ่มสีเอ้ยชุบสีทั้งคันเลยไม่ใช่การพ่นสีนะ โครงสร้าง body ต่างๆเดิมนะคะ ตะโคงตะเข็บ สปอนเมดอาร์มีให้เห็นชัดเจนกันแบบนี้ ใครไม่สะดวกมาดูรถตัวจริงดูผ่านคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ หรืออยากได้รูปภาพเพิ่มเติมตักยินดีส่งให้นะ สามารถเซ็นไฟแนนซ์ต่างจังหวัดได้นะคะ ผ่านค่อยมารับรถทีเดียวนะ ให้ดูตัวล็อกนะคะ ประตูประตูไม่เคยมีร่องรอยการแกะการไขนะคะ โครงสภาพเดิมจากป้ายแดงคันนี้ รถปี สองพันสิบเจ็ด ตีกลมๆก็ประมาณ เจ็ดแปด ปีเนาะ แต่โครงสร้างยังได้ตัวเดิมนะคะ กระบะด้านหลังนะ โครงแคปนะคะ ไม่มีรอยต่อริ้วรอยใดๆนะคะ คันนี้สวยสภาพดีมากๆ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หกพันหกร้อย หกพันเจ็ดร้อย เท่านั้นนะ ตัวนี้เป็นตัวรุ่น E p i l a n e r การชนด้านท้ายมีมาให้ครบนะคะ โลโก้โลโก้อยู่ให้ครบเลย แล้วก็ช่วงล่างของเขาตัวนี้นะคะ เป็นแหนบนะ เป็นตัวโช้คกันโคลงมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเปิดในส่วนของกระบะตัวท้ายให้ดูกัน กระบะตัวท้ายนะคะ ให้ดูร่องรอยเลย อันนี้คือ original รถเพิ่งเข้ามารอปรับสภาพนะคะ ไม่มีร่องรอยการไขนะ สปอนเมนอาร์คมีให้เห็นชัดเจนนะคะ ทุกจุด เห็นแบบนี้ลูกค้าบางคนก็ชอบนะคะ ได้เห็นสภาพเดิมๆนะ สภาพเดิมที่ยังไม่ได้อาบน้ำยังไม่ได้สปาใดๆนะ ให้ดูเลยนะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด รับประกันโครงสร้างตัวถังให้แบบนี้นะ ตัว roll bar เนี้ยเราก็ให้ไปเลยนะคะ ลูกค้าจะไปถอดออกใส่โครงใส่คอเพิ่มเติมก็ทำได้หรือจะไปตีตู้เอาไว้ค้าขายนะคะ ข้อดีของกระบะ smart cab ก็คือสามารถนั่ง cab แถวที่สองได้นั่นเอง แล้วก็ด้านหลังขนของได้เยอะนะขนของได้เยอะนะคะ กับราคานี้เอาไปผ่อนสบายๆเลยนะ ประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวทางร้านทำการสปานะคะ ปรับสภาพรายละเอียดให้อีกหนึ่งครั้งนะคะ ตอนนี้รถเพิ่งเข้ามาเมื่อเช้า ก็นำมาอัปเดตรีวิวให้พี่ๆดูกันเลย ในส่วนของพวงมาลัยตรงนี้เป็น multifunction มาให้แล้ว Airbag นะคะมีสามใบนะตรงนี้นะคะ Airbag มีสามใบนะก็คือคู่หน้านะคะ แล้วก็ในส่วนของหัวเข่าหนึ่งตำแหน่งนะ ตัวนี้นะให้ดูเลยนะ ไมล์แสนห้าแป้นเบรกแป้นคันเร่งยังไม่ค่อยสึกเลยนะคะ อันนี้คือคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะคะ ตัวนี้เป็นมีโหมด Eco Mode Power Mode นะ จอตรงนี้พี่ๆจะไปใส่เป็นจอ Android ไปใส่กล้องถอยหลังก็คือทำได้หมดเลยนะคะ เปลี่ยนอีกประมาณ สี่ถึงห้าพัน เท่านั้น แต่รับประกันโครงสร้างให้นะคะ ว่าได้รถที่สวยสภาพโครงสร้างดีๆนี่ไม่เท่านี้นะคะ เหมือนที่คุยกันเลย หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้น โครงสร้างต่างๆ หัวน็อตนะคะ เปิดให้ดูกันแบบนี้ ไม่มีขยับคันขายกระจกเป็นปรับออโต้ฝั่งคนขับมาให้แล้ว แผงประตูด้านข้างเดี๋ยวทางร้านทำความสะอาดให้แบบครบครัน ซีลเดิมตะเข็บเดิมนะคะ ให้ดูเลยตัวบล็อกต่างๆ จิกไปเป็นรอยเล็บแบบนี้นะคะซีลเดิมตะเข็บเดิมจากโรงงานจิกไปเป็นรอยเล็บแบบนี้นี่ยังมีร่องรอยการใช้งานอยู่เลยนะคะ ยังไม่ได้เก็บสีนะเพิ่งเข้ามาแบบสดๆร้อนๆ original เลยนะสำหรับคันนี้นะคะ เหมาะกับค้าขายนะคะ รับเหมาขนโคขนของนะคะ หรือว่าเอาไปวิ่งส่งของเนี่ยได้สบายๆผ่อนเดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้น ห้ามพลาดเลยนะคะ สนใจติดต่อหาตักได้ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง หก เก้า สาม ห้า เก้า นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้ เดี๋ยวตักพาไปดูในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องกัน มาต่อกันในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องนะคะ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องให้เห็นเลยนะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ขนาด สี่ สูบนะ เครื่อง สองพันสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ แผ่นเพจนะ สติกเกอร์จากโรงงาน ถ่ายให้เห็นกันชัดๆแบบนี้ ระบุเลขเครื่องเลขถังชัดเจน หัวน็อตด้านในไม่เคยมีขยับพันไขเลยนะ หัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยถอดเลยนะคะ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องให้ดูกันว่าเครื่องนะคะนิ่งแบบนี้นะ ไมล์แสนห้าก็จริงนะคะ ถือว่าไม่ได้เยอะนะ วิ่งต่อวันนะคะ ไปกลับก็ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรเฉลี่ยนะบล็อกไฟด้านหน้าตีแบบตีโค้ดอยู่ให้ครบยี่ห้อไทโคยโตะหัวน็อตไม่เคยแกะเคยขยับนะคะ คันนี้สวยน่าใช้มากๆนะ ราคาดีด้วย สามแสน กว่าบาทนะคะ เอาไปไว้ทำงานเอาไปไว้ค้าขายนะคะ ถือว่าตอบโจทย์นะคะ บล็อกฟงบล็อกไฟ ไม่เคยมีร่องรอยการแกะการไขทางร้านเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ แบตเตอรี่ถึงรอบเปลี่ยนทางร้านเปลี่ยนให้เลยคันนี้เปลี่ยนมาตอนปี หกเจ็ด เดือนเมษายนนะคะ อันนี้ หกแปด ก็ประมาณ หนึ่ง ปีนะคะ ทางร้านมีการตรวจค่า พี เอช ให้นะคะ ถ้าต่ำกว่าเกณฑ์ต่ำกว่ามาตรฐานก็คือเปลี่ยนแบตไปให้เลย แต่ว่าจะมีรับประกันอะไรทุกชิ้นส่วนจากทางร้าน สามสิบ วันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟเสียแอร์เสียนะไฟเอ่อหรือว่าจะเป็นแบตเตอรี่สตาร์ทไม่ติดก็คือทางร้านดูแลให้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงแผ่นกันความร้อนอยู่ให้ครบนะ ช่องระบายอากาศกลมมนแบบนี้นะคะ ต้องไม่รีไม่เหลี่ยมบล็อกเดิมจากศูนย์ต้องเป็นแบบนี้เลยนะคะ ที่โรบอทโรงงานทำเคาะออกมานะคะ แล้วเราก็แถมรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ไปเลยคุณพี่ไม่ต้องกังวลใจนะคะ กับ Revo คันนี้บอกเลยว่าน่าใช้มากๆนะ สองจุดสี่ ตัว E Prerunner ยกสูงนะคะ ราคาหั่นจากป้ายแดงไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะคะ ราคาหั่นจากป้ายแดงไปแล้วลดไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วนะคะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็บอกเลยว่า Toyota นะคะ ซื้อมาแล้วจะขายต่อก็ราคาไม่เจ็บตัวมาก มีศูนย์บริการเยอะอะไรหาง่ายซ่อมง่ายนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยากได้กระบะไว้ใช้งานสักคันถือว่าคันนี้สวยน่าใช้นะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของตั๊กไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมรถเข้าใหม่ที่นำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกัน วันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนนะคะ ที่ Revo smartcab เกียร์ออโต้คันนี้ สวัสดีค่ะ